โลกแม่บอกไปเลย เราจะช่วยกันสร้างตรงนี้เจ้า เจ้า โอ้เยี่ยมเลย เจ้าเจ้า คือใช่เห็นไหมอันอันเราเราเป็นแบบกัลยาณมิตรอันเดียวกันนะคะก็เลยมาได้มาร่วมกันนะเจ้า เกินแล้วค่ะ เกินแล้วค่ะจ้ะ แล้วเสียงไม่ถึงใช่ไหม
เดี๋ยวมาจะพาไปดูโบสถ์เงินนะครับ ชัดๆอีกครั้งหนึ่ง อยู่ด้านหลังนี้ครับ นี่เป็นด้านนอก รถมาจอดนี่ สปอร์ตน่าครับ Redhot อันนี้ชื่อใหม่ เนี่ยโบสถ์เงิน นี่เลย ทำด้วยเงินครับ สวยมาก